เธอบอกเธอชอบผู้หญิงดูแลตัวเองได้ ทีเปรตนั้นเปิดขวดน้ำเองไม่ได้ เธอบอกมันน่ารัก พอเราเอาขวดน้ำให้เธอเปิด เธอบอกเราสำออย เธอเราสามารถยกน้ำขึ้นชั้น 7ได้ เราสามารถอุ้มเธอได้ด้วย เธอ
รถหน่วยบริการสี่เคลื่อนที่ได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านของท่านแล้ว ขอเชิญด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา รถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง โบกมือดักกวักมือเรียก รับสี่เสริมดวงสี่ต่อชะตาสี่สะสี่ซ้ายสี่บ่มีความหมายสี่บ่ดียินดีคืนเงิน
เจ้า
บอกเขาทีว่าพี่ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ
รูปร่างอย่างเงี้ย ผมสยายอย่างเงี้ย หน้าตาอย่างเงี้ย จมูกอย่างเงี้ย ปากเพเยอยั่วผู้ชายอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าหุ่นเซ็กซี่เจ้าค่ะ คุณป้ารู้จักเซ็กไหมคะ สมัยคุณป้าเขาเรียกว่ากามเจ้าค่ะ รู้ดีใช่ไหมเจ้าคะ
ปากคอเราะรานนัก ฉันเห็นเธอตั้งแต่วันแรก ก็ดูไม่ผิดว่าเธอเป็นผู้หญิงประเภทไหน เพราะลักษณะของเธอมันฟ้องเอง ตั้งแต่หัวจดเท้าเลย มันบอกได้เลยว่า เธอน่ะมาจากคนชั้นไหน
ร้อยคนมาทักอะก็ไม่เท่าคนที่เราแอบรักมากดไลค์
สิมามักบ่าวรุ่นน้องหยังคะหน้าเฒ่ากว่ามันแม่เขา เกิดรุ่นพ่อกับแม่เขา2 ปีนึงหั่นน่ะหนังหนาน่ะเหี่ยวเตบเสบอยู่ตีนกาก็เป็นตีนควายไปหาหมอเจ้าเขาไล่กลับบ้าน มันฉีดบ่ลงโบท็อกฟิลเลอร์ก็เอาบ่อยู่ มันเฒ่าแห้งนั่นน่ะอย่าสิเอิ้นรุ่นน้องท้อขอลองหลายๆ ขอลองเยอะๆ เอิ้นรุ่นลูกซะบ่ซั่นก็เอิ้นหลานไปซั่นน่ะ มันเฒ่าแห้งแล้ว มันสมควรจะได้เงินเดือนผู้สูงอายุแล้วมันเฒ่าแห้งเศร้าคันสิเฒ่าปะนี่